กำลังออก กำลังเป็นโตจ้ะปีนึงก็ได้กินเทื่อนึงค่ะพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกสวนยาง เขาไม่ได้ฉีดยาเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เริ่มบานแล้วจ้ะ ถ้าพอมาเต่าเนี่ยพอดีเลย พี่น้อง ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆเนาะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้สารินดากับพาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดปวกอยู่สวนยางเด้อค่ะ ไปดูนำกันค่ะพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้า มื้อนี้ว่าสิพ้อเห็ดปวกเมื่อแกงบ่ค่ะพี่น้อง ไปดูนำกันได้จ้า พ้อแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดปวกจิก อยู่สวนยางค่ะมื้อนี้กับมาฮอดกับหมานเด้อจ้ะ เห็ดปวกจิกดำเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกสิบ่ใหญ่ปานใด คุณนะแม่นเบิดเลยจ้ะ ไปเก็บนำกันค่ะ หมานหมานมาเลย สิออกช่วงนี่แหละค่ะพี่น้องช่วง เปิดหน้ายางกับช่วงดำหน้านี่แหละค่ะพี่น้องเห็ดปวก งามอีหลี ปีหนึ่งก็ได้ ปีหนึ่งก็ได้กินเทื่อนึงค่ะพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกสวนยาง เขาไม่ได้ฉีดยาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลอดสารพิษจ้า แกงหวานหวานพี่น้อง ต้นไหล งามอีหลีจ้ะ เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเป็นนึ่งไปซุป ไปป่นก็แซ่บจ้ะ ถือหากใหม่ พี่น้อง แม่นไปเบิดเลยจ้ะ มันขาไหม หนอนกินจ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆเนาะ พี่น้องนะ อืม สวนหลายจ้ะ อืมพี่น้อง พี่น้อง อ้าพี่น้อง กำลังขึ้นเด้อจ้ะ กำลังออก กำลังเป็นตอจ้ะ จุ่มๆตะปุตะปิอยู่ อืม พี่น้อง เริ่มบานแล้วจ้ะ ถ้าพอมาเต่าเนี่ยพอดีเลย อืม พี่น้อง ปีนี้ก็เห็ดก็จะเกิดช้าแน่จ้ะ ปกติก็จะเกิดเร็วกว่านี้เด้อพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ค่ะ ได้เห็ดปวกเคิ่งตาค่ะพี่น้อง พอแกงค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ